สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ การหาสมการ IT นะครับ หรือสมการกระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับ โดยการ คำนวณด้วยมือแล้วก็ใช้โปรแกรม MATLAB Simscape ด้วยนะครับ ก็เริ่มกันเลยครับ โจทย์ข้อที่ 1 นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือรูปวงจร โจทย์ข้อที่ 1 ของเรานะครับ บอกว่าให้เราหาสมการ IT นะครับ โอเค จากวงจรเนี่ย เราจะรู้ว่า Vmax เท่ากับ 5 นะครับ ตรงนี้นะครับ Vmax เท่ากับ 5 ตัวแรก แล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นโอเมก้านะครับ 10 แล้วก็มีการเลื่อนเฟส 0.1 ซึ่ง เราก็จะได้ V ออกมาในรูปของ polar form นะครับ ก็คือ Vmax ตามด้วยมุมที่เลื่อนนะครับ จะได้ 5 มุม 0.1 ต่อมาเรามาหาค่า C1 นะครับ ซึ่ง C1 เนี่ย ผมได้ให้เป็นตัวแปรของ 2 ตัวนี้ บวกกันแบบอนุกรมนะครับ ดังนั้น เราก็จะได้ว่า นี่นะครับโอเมก้าเท่ากับ 10 จาก สมการของ VT L เท่ากับ 10 เฮนรี่นะครับ หา XL ได้ 100 โอห์ม แล้ว XL ก็ได้เป็น 100J นะครับ ตามทฤษฎี ต่อมาตัวเก็บประจุ 1 ฟารัดนะครับ หา XC ด้วยสูตร 1 ส่วนโอเมก้า C ได้ 0.1 โอห์ม แล้ว ตามทฤษฎีเราก็จะได้ลบ 0.1J นะครับ หลังจากนั้นเราการหา C1 เนี่ยก็คือเป็นการ ต่อแบบอนุกรม เราก็จะมาบวกกันเลยนะครับ ได้ 99.9 ต่อมานะครับ 2 ตัวนี้บวกกันเป็นอนุกรม มาขนานกับตัวนี้นะครับ ขนานกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอามาบวกแบบขนานนะครับ โอเค R เท่ากับ 3 โอห์มนะครับ ขนานกับ C1 นะครับ บวกกันก็จะได้ 3 บวก 0.09J นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะหา Z รวมนะครับ ซึ่งก็คือ impedance ของวงจรนี้ ซึ่ง จากรูปวงจรเนี่ย พอเราเอาตัวนี้ ขนานกับตัว 3 โอห์มเนี่ยนะครับ วงจรมันจะเหลือแค่ นี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมอย่างเดียว ก็คือเป็นการต่อแบบอนุกรมแล้ว ก็สามารถเอา 2 โอห์มบวกกับผลลัพธ์ของ 3 ตัวนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะมาบวกกันเลย ก็จะได้ 5 บวก 0.09 J โอห์มนะครับ หลังจากนั้นเราจะหา I นะครับ ปกติตามวงจร DC ก็จะเป็น I เท่ากับ V ส่วน R อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น Z นะครับ ก็จะได้ I เท่ากับ V ส่วน C นะครับ ก็คือ impedance V ที่เราหาตอนแรกนะครับ ส่วน Z ที่เราหาเมื่อกี้ ก็จะได้ออกมาในรูป rectangular form ก็คือ1บวก 0.08 J ต่อมาก็จะเปลี่ยนเป็นรูป polar form ได้ 1 มุม 0.08 นะครับ ใช้เครื่องคิดเลขเปลี่ยนมุม เปลี่ยนรูปเอา เราก็จะได้สมการ IT ออกมานะครับ ก็คือ จริงๆก็คือเป็น 1 นะครับ แต่ว่าพอเป็น 1 เลยไม่เขียน ก็จะได้ sin 10t บวก 0.08 นะครับ จากโจทย์ข้อที่ 2 เนี่ย บอกให้เราพลอตกราฟ VT IT นะครับ โดยใช้ MATLAB Simscape โอเคครับ ผมก็ได้การทำการพลอตมาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้กราฟแบบนี้นะครับ มีเฟสเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แต่มีความต่างอยู่เหมือนกัน เส้นสีเหลืองก็คือกระแสไฟฟ้านะครับ เป็น I เส้นสีน้ำเงินก็คือความต่างศักย์เป็น V นะครับ กราฟ IT กับ VT แล้วก็โจทย์ข้อที่ 3 นะครับ บอกให้เราหาความต่างเฟสนะครับ ระหว่าง IT กับ VT เราก็จะหาตัว T คาบก่อนนะครับ เป็นคาบ ซึ่งจะหาจากกราฟเส้นไหนก็ได้เส้นหนึ่งนะครับ อยู่ที่จุดพีค2จุดนะครับ จุดนี้กับจุดนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้ 626 millisec นะครับ เท่ากับเป็น2พายเรเดียนนะครับ เป็นมุม2พายเรเดียน ก็คือครบ1รอบพอดี ต่อมาหา delta T นะครับ delta T ก็จะหาจากคราวนี้ต้องใช้2เส้นครับ คืออย่างจุดนี้กับจุดนี้ หรือจุดนี้ จุดนี้นะครับ ซึ่งผมก็เลือกเป็นคลื่นลูกแรกเลยนะครับ ในการหาจุดนี้กับจุดนี้ ก็มีความต่างกันอยู่ที่ 4.9 millisec ครับ หลังจากนั้นเราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยครับ ก็คือหานี่คือความต่างเฟสนะครับ ก็เท่ากับขออภัยนะครับ ตรงนี้เขียนผิดนะครับ ต้องเป็น 4.9 นะครับ 4.9 คูณ 10 กำลังลบ 3 นะครับ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ปกติเลย คูณ 2 พาย ส่วน 626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ก็จะได้ 0.08 ครับ ซึ่งก็จะเท่ากับ สมการ IT ของเราความต่างเฟสตรงนี้ ก็การอธิบายขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ